กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เร่งขับเคลื่อนโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริรวม สิบห้า โครงการ ในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัด เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภค บริโภค และน้ำเพื่อการเกษตร ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นพื้นที่แห้งแล้ง และประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมาเป็นระยะเวลายาวนาน เกษตรกรส่วนใหญ่ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากจากการขาดแคลนแหล่งน้ำผิวดิน แต่นับจากวันนี้เป็นต้นไป ชาวบ้านตำบลหนองฝ้ายจะได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ ซึ่งจะช่วยพลิกชีวิตความเป็นอยู่จากที่เคยผ่านมาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ชาวบ้านพอรู้ว่าเป็นโครงการราชดำริก็ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันก็จะปลูกพืชผลทางการเกษตรไม่ว่าหน่อไม้ฝรั่งอ้อยมันสำปะหลังผมเองก็ยินดีที่ว่าบริจาคที่ไม่ไม่ได้เสียดายเพราะคนอื่นเขาไม่มีน้ำกินน้ำใช้ผมมีมากมาย ทางทางด้วยตรงนี้ด้วยแล้วก็บ่อเติมน้ำด้วยก็น่าจะสักประมาณแปดไร่ครับผมก็ยินดีบริจาคให้เพราะว่าชาวบ้านจะได้มีน้ำกินน้ำใช้กันทั่วทั้งตำบล
ที่ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี คือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งแล้วก็มีความขาดแคลนน้ำเป็นมาระยะเวลาที่ยาวนานมาก ตั้งแต่การก่อสร้างหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นเขตเงาฝน คือมีปริมาณฝนตกเฉลี่ยเนี่ยน้อยกว่าทั่วประเทศทุกปีนะครับ ที่ผ่านมาทางชาวบ้านเนี่ยได้มารวมตัวทำเป็นประชาคมเนี่ยร้องขอให้กับทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยมาดำเนินการก่อสร้างระบบน้ำบาดาลขนาดใหญ่ให้กับทางพื้นที่นี้นะครับ ท่านอธิบดีท่านก็เลยเล็งเห็นปัญหาตรงนี้ก็เลยให้ทางชาวน้ำบาดาลของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากส่วนกลางหรือจากเขตเนี่ยมาแก้ไขปัญหา ปรากฏว่าเรามาลงในพื้นที่เนี่ยเราก็ได้มาค้นพบว่าที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่มีแอ่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่มากอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราจึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการขนาดใหญ่นะครับ โดยเราเจาะบ่อน้ำบาดาลทั้งหมด แปด บ่อ เป็นบ่อขนาด แปด นิ้วจำนวน แปด บ่อนะครับ ซึ่งบ่อหนึ่งเนี่ยมีปริมาณน้ำเนี่ยเฉลี่ยถึง สามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วเรายังได้ก่อสร้างระบบถังเก็บน้ำขนาด สองพัน ลิตรเนี่ยสองใบ แล้วเรามีหอถังสูงอีกสองใบใบละ สามร้อย คิวนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ราบสลับกับภูเขานะครับ จึงต้องมีหอถังที่จะเก็บน้ำจากที่สูง แล้วก็กระจายส่งไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
ผลสำเร็จจากการดำเนินโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี จะช่วยให้ประชาชนได้รับประโยชน์กว่า ห้าพันแปดร้อย คน มีพื้นที่การเกษตรได้รับประโยชน์กว่า สามพัน ไร่ และมีปริมาณน้ำบาดาลที่ใช้ประโยชน์ได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านเจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตรต่อปี